สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็วันนี้มา ทดสอบ การ์ด Menblatt นะครับ ซึ่ง ทดสอบว่าการมีกับไม่มีเนี่ย เพิ่มการ์ด Menblatt เข้าไปจะ มี damage เพิ่มเท่าไหร่นะครับ เรามาทำสั้นๆ คลิปสั้นๆกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวผมมันมีแค่นี้ นะครับ คอร์สยังไม่มีขากับไอ้นั่น กับ โล่ SPD จะได้ 192 นะครับ เดี๋ยวใส่นี่เข้าไปก่อน แต่ตอนนี้มี AB ด้วยนะ มัน 193 แล้ว เป็น ธนูเอเวนโบที่ไม่มี SPD แล้วกันนะครับ ถ้าผมเอาบวก12 ออก จะเหลือ 192 บวก12 นี้เป็น AGI บวก12 นะ เดี๋ยวต้องรอดู AB หมดด้วย ให้ AB มันหมดไปจะได้รู้ว่ามันเท่าไหร่ โอ้ 4 นาทีเลย เอาไม่เป็นไร เราดูเอาแค่การ์ด Menblatt เข้ามาแล้วกันนะครับ ตอนแรกไม่มีการ์ด Menblatt เป็น บวก12 AGI รวม12 นะครับ ตัน ก็ Attack 268 บวก 360 ยิงไป 5377 นะครับ เป็นธนูเอเว่นนะ 59 5927 ตอนที่มี Lucky Day กับ 5377 ทีนี้ ผมก็เอาไอ้นี่ออกไป แล้วไปเอาการ์ด Menblatt มาใส่กับบวก 9 ที่เคยมีอยู่แล้วนะ เป็น strength บวก 9 ก็จะได้ strength 4 แล้วก็ได้ Attack 1% ผมว่าอันนี้มันดีนะ แล้วก็ strength 3 ก็รวมเป็น strength 7 ได้ Attack มาอีก 1 ตัวหลังใช้เป็น Dex 6 ซึ่งน่าจะเกือบเต็มอะนะ Dex 6 Dex 7 แล้วก็ใส่ Menblatt เข้าไป Menblatt ก็จะเป็น base Dex 10 พลังโจมตีกายภาพบวกอีก 12% เพราะผมมี Dex อยู่ 120 มาดูกันเมื่อกี้ก็คือ 5377 ครับ AB เต็มนะ 5377 5377 ใส่ Menblatt เข้าไป ก็จะเป็น275บวก360ขึ้นมาอีก268 68กับ75ขึ้นมาประมาณ7หน่วย แต่ ค่าเปอร์เซ็นต์ของโจมตีไกลนะ บวก 12% จาก5377จะเป็น5826โอ้โห5826 5826ขึ้นมาประมาณ500 400ไปปลาย โอ้โคตรคุ้มนะครับ5826เดี๋ยวรอดูลัคกี้เดียหน่อย6423แรงมากครับ ถือว่า กลับมาใช้บวก9ก็โอเคอันนี้ปลดระวางไป อ่ะเอาประมาณนี้นะครับส่วน SPD ก็แล้วแต่ไปปั้นกันเอาเองเนาะอันนี้คือมีเบนเบ็ดกับไม่มีเบนเบ็ด เดี๋ยวลอง arrow หน่อย ของเดิม arrow ประมาณ726 713 720 733ประมาณนี้ ถ้า Attack เพิ่มประมาณ285บวก360จะได้733นะเมื่อกี้ เพิ่มอีก 3,000 ก็สวิงหน่อย767โอเคเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับสำหรับการมี Menblatt กับไม่มี Menblatt ตัวนี้ ประมาณ 8M นะครับ สะใจมากยิงเพิ่มขึ้นประมาณ500ยิงเดี่ยวนะขึ้นประมาณ500เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม